สนับสนุนข่าวโดย Just and Gloss สวย เนียนใส บายจุ๋ยวรัทยา
ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนำประชาชนร่วมตักบาตรพระร้อย ณ วัดหงส์ปทุมมาวาส
จักรยานยนต์ซิ่งชนรถยนต์ผู้ขับขี่เสียชีวิต
ปลัดอำเภอคลองหลวงสนธิกำลังทหารตำรวจ ทลายบ่อนถัวแย่งเจ๊เป้าคลองสี่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิต กับดิฉันจิราพัฒน์เจรัม
และดิฉันดวงทิพย์ขุนทนค่ะ ข่าวแรกของวันนี้คืออะไรคะน้องป๊อป
ค่ะข่าวแรกของวันนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนำประชาชนร่วมประเพณีตักบาตรพระร้อย ณ วัดหงส์มาวาสค่ะ เวลา แปดนาฬิกาของวันนี้ นายพงศธรสัจจะชลพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดปทุมธานี นำประชาชนร่วมประเพณีตักบาตรพระร้อยทางเรือ ที่แพปลาวัดหงส์ปทุมมาวาส อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นประเพณีของวัดที่อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งสองฝั่งแม่น้ำ โดยจะตกลงแบ่งกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อไม่ให้ตรงกัน เพราะถ้าตรงกันแล้วจำนวนพระที่มาบิณฑบาตจะไม่ครบหนึ่งร้อยรูป และต้องการให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย รู้กำหนดเวลา จะได้เตรียมจัดทำอาหารหวานคาวไว้ทำบุญตักบาตรได้ถูกต้อง นางพิมพ์การชัยจิตสกุล วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าประเพณีตักบาตรพระร้อยเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดปทุมธานี และคำว่าพระร้อย หมายถึงการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูป มารับบิณฑบาตทางเรือ ลักษณะเป็นการตักบาตรคล้ายกับการตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งจะมีเฉพาะวันพระใหญ่ๆ โดยประชาชนจะนั่งคอยใส่บาตรพระเรียงรายอยู่ริมตลิ่งตามแนวแม่น้ำเจ้าพระยา โดยในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะมีขึ้นที่วัดสำแล อำเภอเมืองปทุมธานี และอีกกว่า สิบหก วัด ในจังหวัดปทุมธานีค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้วัดสำแลก็สามารถไปทำบุญกันได้นะคะ
ค่ะหรือท่านใดนะคะ ที่จะเดินทางไปทำบุญพระร้อยนะคะ สามารถไปได้ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ มากันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ รถจักรยานยนต์ซิ่งชนรถยนต์ผู้ขับขี่เสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้ ร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจโทชินกฤษ ทิวงศ์คำ พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.ปากคลองรังสิต รับแจ้งมีอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ชนรถยนต์ที่จอดริมทางมีผู้เสียชีวิต ที่เกิดเหตุหน้าร้านชัดชัยรางน้ำ เลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่ง ถนนซ่อมสร้าง มุ่งหน้าเข้าปทุมธานี ตำบลบางพูน อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี หลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยอาสาสมัคร มูลนิธิปอเต็กตึง แพทย์เวรสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม สมาชิกเอี่ยวเวหา เขตจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟร้อยซีซีสีดำ หมายเลขทะเบียน ลจุฬา ตอเต่า พอพาน หกหนึ่งเจ็ด กรุงเทพมหานคร ด้านหน้ามีร่องรอยการชนจนได้รับความเสียหายพังยับเยิน ล้มอยู่กลางถนน โดยห่างกันประมาณ ยี่สิบ เมตร พบร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นผู้ขับขี่ นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน จากการค้นภายในตัวไม่พบหลักฐาน และเอกสารที่ทางราชการออกให้ จากการค้นใต้เบาะรถจักรยานยนต์ พบชื่อผู้ครอบครอง คือนายคำผอง อุทสาร อายุ สามสิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านยาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ คาดเป็นชื่อของผู้เสียชีวิต ห่างกันพบรถยนต์นั่งส่วนบุคคล ยี่ห้อโตโยต้าสีน้ำเงิน หมายเลขทะเบียน กไก่ จจาน แปดศูนย์ศูนย์ ปทุมธานี ที่จอดอยู่ริมทาง ถูกชนบริเวณกระจกด้านขวาหัก และรถยนต์กระบะ ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีดำ หมายเลขทะเบียน ผอผึ้งกไก่ เก้าสี่เก้าสาม ขอนแก่น ถูกชนที่ด้านท้ายจนได้รับความเสียหายพังยับเยิน ทางด้านนายเครดิตบุญประกอบ อายุ หกสิบเก้า ปีเปิดเผยว่า ขณะเกิดเหตุตนเองนั่งอยู่ภายในบ้านตนเอง ได้ยินเสียงรถชนเสียงโครมใหญ่ ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะถลายผ่านหน้าร้านไป เมื่อมาตรวจสอบก็พบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นอนไม่ได้สติ และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตรงกลางเนี่ยออกมาก็เห็นรถอยู่เนี่ย
โดยที่รถยนต์ที่จอดอยู่ริมทาง
แล้วแล้วก็เดินไปดูตรงนู้นอ้าว
ถูกชนจนได้รับความเสียหาย
มันลอยไปชนรถมาสองคัน
ซึ่งคาดว่ารถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูง
เอารถเก๋งหูช้างผ่าน แล้วก็มาชน ท้ายกระบะเขาเก้าสี่เก้าสี่เก้าสาม
แล้วเกิดเสียหลักชนรถยนต์ที่จอดริมทางจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
รถแล้วจากชนมอเตอร์ไซค์มาชนตรงนั้นปั๊บแล้วก็เดินมานี่
ทางด้านพันตำรวจโทชินกฤษทิวงศ์คำ
เออรถชนเราไม่เห็น เหมือนเขามาชนเองอ่ะ
พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.
เออ เออแล้วมี ส่วนเกี่ยวข้องนะ
ปากคลองรังสิต เปิดเผยว่า
บอกประชาชนแต่นี้อยากให้มีไฟแดง
เบื้องต้นจะได้สอบปากคำ
แยก ตรงยูเทิร์นเนี่ยอยากให้มีไฟแดง
ผู้เห็นเหตุการณ์เพื่อหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไป
ไฟเขียวไฟแดง เออ เมื่อเราผู้ทำเสร็จเ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตได้ให้อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อรอญาติรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ
ข่าวต่อมานะคะ ปลัดอำเภอคลองหลวงสนธิกำลังทหารตำรวจ ทลายบ่อนถั่วแย่งเจ๊เป้าคลองสี่ค่ะ เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเสริมวิทย์สมบัติ ปลัดอำเภอคลองหลวง ฝ่ายความมั่นคงอาสาสมัครอำเภอคลองหลวง สนธิกำลังฝ่ายปกครอง กำลังทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานพันสอง ตำรวจสภ.คลองหลวง เข้าทำการปิดล้อมจับกุมการลักลอบเล่นการพนัน ถั่วแย่ง บริเวณกลางไร่มันสำปะหลัง ท้ายซอยคลองสี่ ตะวันตกที่สาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีการใช้ผ้าใบขึงกับโรงสร้างไม้ แล้วมีการต่อไฟเข้าไปภายในป่าแปลงมันสำปะหลัง เมื่อเข้าไปถึงเจ้าหน้าที่ได้แสดงตัวเพื่อจับกุมนักพนันที่มีกว่า สิบ คน ต่างพากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง โดยสามารถจับกุมนักพนันไว้ได้ที่ หก คน เป็นชาย สี่ คน หญิง สอง คน เงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท อุปกรณ์การเล่นพนัน แผ่นชิปแลกเงิน สามสิบสอง อัน กัญชา หนึ่งห่อเล็ก โดยบางส่วนหลบหนีไปได้จึงควบคุมตัวไปสอบสวน ทางด้านนายเสริมวิทย์สมบัติ ปลัดอำเภอคลองหลวงฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยว่า การจับกุมครั้งนี้ทางศูนย์ดำรงธรรม อำเภอคลองหลวง ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีการลักลอบเล่นการพนันเป็นประจำบริเวณกลางไร่มันสำปะหลัง ท้ายซอยคลองสี่ ตะวันตกที่สาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งนักพนันจะรู้กันในชื่อบ่อเจ๊เป้า โดยมีการทำเพิงไม้หลังคาผ้าใบ แล้วมีการต่อไฟเพื่อใช้ในการส่องสว่าง และต่อพัดลมป้องกันยุงโดยในช่วงค่ำมืด จะมีนักพนันเข้ามาเล่นเป็นจำนวนมาก หลังรับแจ้งจึงทำการวางแผนและสนธิกำลัง เข้าทำการปิดล้อมจับกุม โดยสามารถจับกุมนักพนันไว้ได้พร้อมของกลางดังกล่าว โดยขณะเกิดเหตุ ผู้เป็นเจ้าของที่ทราบชื่อว่าเจ๊เป้า หลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่ได้ติดตามไปที่บ้านพักแต่ไม่พบตัว สำหรับวิธีการเล่นการพนันถั่วแย่งก็คือ คุณหยิบเงินออกมาจากหลุมเลข ซึ่งมีเลขเดิมพันของนักพนันวางอยู่ หากเจ้ามือยื่นลูกเต๋าออกมาไม่มีเลขที่ตนเองหยิบขึ้นมา ก็จะได้เงินพนันนั้นไป แต่หากถูกต้องจ่ายเงินเดิมพันถึงสามเท่า ซึ่งเป็นการพนันที่ได้เสียเร็ว จึงมีนักพนันวนเวียนเข้ามาเล่นเป็นจำนวนมาก นายเสริมวิทย์สมบัติปลัดอำเภอคลองหลวงฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยว่า เบื้องต้นได้นำผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวง พร้อมแจ้งข้อหาข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน และร่วมกันมียาเสพติดกัญชา ไว้ในครอบครอง เพื่อเสพจำนวนหนึ่งห่อเล็ก จึงควบคุมตัวดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ทางทีมงานข่าว แอล ซี News ของเรามีเกร็ดความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันค่ะ ในช่วงเคล็ดไม่ลับกับ แอล ซี ตอน ผลไม้ที่ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ปัจจุบันจึงมีการค้นหาสารต้านอนุมูลอิสระว่ามีอะไรบ้าง และมีในอาหารการกินและผลไม้อะไรบ้าง พบว่าสารต้านอนุมูลอิสระมีหลายชนิด เช่น เบต้าแคโรทีน กลูตาไทโอน วิตามิน เอ วิตามินซี และวิตามิน อี และยังพบอีกว่าสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้อยู่ในผักและผลไม้ที่เรารับประทานกันนี่เองค่ะ ผลไม้ต้านอนุมูลอิสระมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ส้มชนิดต่างๆ เช่น ส้มเขียวหวาน ส้มเช้ง ส้มโอ มะละกอสุก มะม่วงสุก แคนตาลูป และแตงโม สับปะรด มะปราง และมะยงชิด มะเขือเทศราชินี กล้วย มะเฟือง มะขาม และมะขามเทศ สตรอเบอรี่ ลูกพลับ ผลไม้อื่น ๆ ที่ให้เบต้าแคโรทีน กลูตาไทโอน วิตามิน เอ วิตามินซี และวิตามินอีสูงค่ะ จะเห็นได้ว่าผลไม้ที่ต้านอนุมูลอิสระนั้นเป็นผลไม้พื้นๆ หาซื้อได้ง่ายราคาไม่แพง นอกจากผลไม้จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนั้นแล้ว ยังมีแร่ธาตุวิตามินอีกมากมายนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ถึงเวลากันแล้วนะคะ ที่ต้องหันมารับประทานผลไม้กันให้มากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลและเนื้อหาดีๆ จากเกร็ดความรู้ ดอท เน็ต ค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ดิฉันจิราพัฒน์เจลรำ คุณดวงทิพย์ขุนทน และทีมงานข่าวขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ประชาสัมพันธ์จากเทศบาลนครรังสิตค่ะ เทศบาลนครรังสิตมีความประสงค์สรรหาผู้มาดำรงตำแหน่งดังนี้ หนึ่ง หัวหน้าฝ่ายควบคุมการก่อสร้าง นักบริหารงานช่างระดับเจ็ด จำนวนหนึ่งอัตรา สอง หัวหน้าฝ่ายช่างสุขาภิบาล นักบริหารงานช่างสุขาภิบาลระดับหก จำนวนหนึ่งอัตรา สาม นายช่างโยธาระดับสอง ถึงระดับห้า จำนวนสองอัตรา พนักงานท้องถิ่นท่านใดสนใจและมีคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ส่งข้อมูลประวัติการรับราชการ ประวัติการศึกษา ติดต่อได้ที่ อีเมล จากหงสา แอท จีเมล ดอท คอม เพื่อประกอบการพิจารณา วิธีการสรรหา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ฝ่ายทรัพยากรบุคคล ส่วนอำนวยการและปกครอง สำนักปลัดเทศบาล โทร ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ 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 ถึง สี่ ต่อ หกศูนย์สี่ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด หก ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.